โอเค สวัสดี ทุกคนเด้อ วันนี้อย่ามาทำจิ้น จิ้นหมูส้มเด้อ อย่าทำจิ้นหมูส้มวันนี้ โอเค จิ้นหมูส้ม ตั้งเหนือเฮานะ วันนี้ขออู้เสียงในฟิล์มเด้อ Good morning everyone อันนี้ ขออู้เสียงในฟิล์มเด้อวันนี้เด้อ อ่า อย่าทำจิ้นหมูส้ม จิ้นส้มเขาห้องบ้านเฮาจิ้นส้ม เครื่องผสมวันนี้บ่มีอย่างนัก ง่ายๆ ง่ายๆ กระเทียม เด้อ uh, today I gonna come make a like a sausage uh, up north like it feel like chorizo about that okay this is garlic อันนี้ข้าวเหนียว uh, sweet rice ซอสเกีย สี่ช้อนโต๊ะ อันนี้ก็หนึ่งถ้วยเด้อหนึ่งถ้วยประมาณนี้ โอเค ใส่เลยนะเขาใส่กระเทียมก่อนนะกระเทียม อ๋อลืมไป หมูนี่บดเองบดเรียบร้อยแล้วก็มีหนังหมูหั่นแบบว่าอืมน้อยๆเนาะหั่นแบบบางๆหน่อยหนึ่งนะบางๆจะได้ดูดีเนาะเกียเกียสี่ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย เด้อแล้วก็เติมน้ำตาลสักหน่อยเอ่อเอาจากหนึ่งช้อนโต๊ะ คือเขาจะได้อยู่ตัวเด้อบัดเดี๋ยวนี้เขาก็ยำก่อนน้อยๆเนาะยำฮื้อกระเทียมไปก่อนนะยำก่อนแล้วก็แล้วก็เอาข้าวลงไปเนาะข้าว sweet rice ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเด้อข้าวเหนียวนี่ก็คือเอาไปใส่น้ำหน่อยหนึ่งมันขยายตัวแล้วก็ยำยำแบบยำมึนๆเลยนะคือมันอยู่ตัวเลย อันนี้คือจิ้นส้มบ้านเฮาเด้อจิ้นส้มทั้งเหนือนะกับมือไม้หัดครับเนาะเนี่ยจิ้นส้มจิ้นส้มเหนือ เจ้า ยำเมินๆเลยนะยำให้ได้หีเด้อยำให้ได้ตียำไปเลยจ้ายำเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะยำก่อนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคือยำเมินๆเพราะใจเวลาเมินหน่อยหนึ่งเออ โอเค หยำเสร็จละ หยำให้ได้เหนียวเหนียวเลยเด้อเนี่ยหยำเขาเรียกขยำอีน่ะหยำคือหยำนี่ก็ขยำอีนะ แล้วก็มาปั้นเป็นก้อนก้อนเนาะเฮาวันนี้เฮาอย่าทำแหนมตุ้มลูกตุ้ม เดี๋ยวใส่ถุงมือข้างนี้ก่อน ทำอย่างมันต้องถูกหลักอนามัยเนี่ย ใส่ถุงมือเนาะ เอาก้อนสักประมาณเท่าอี้นะเนี่ย เวลาขยำเสร็จแล้วเด้อเด้อจ้าขยำเสร็จแล้ว มันก็จะมันก็จะติดกันเป็นก้อนแบบนี้แบบนี้เด้อ ขอวันนี้ขอเสียงในฟิล์มเด้ออุตดีจ้า บัดเดี๋ยวนี้น้องอ่อน บ้านเฮาเนาะ น้องอ่อนบ้านเฮานี่ก็ อย่าลืมภาษาทาป่าหมดละ ภาษาทาป่านี่นะอย่าบ่เหลือละ ในยุคใหม่ๆนี่เนาะละอ่อนก็บ่ได้อู้ภาษาเหนือละตอนนี้ภาษาทาป่านะ น้องอ่อนมันจะไปภาษาไทยหมดละพ่อแม่พี่น้องก็สอนลูกเป็นภาษาไทยมันบ่อู้ภาษาเหนือ ภาษาบ้านเฮาอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ก็มีทั้งไทยทั้งทั้งไทยทั้งเหนือเนี่ยกระด้างเนาะ แต่ถ้าป่านี่ถ้าทางอยู่อู้เหนือกระด้างเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น จิ้นส้ม จิ้นส้ม ยู เอส เอ เด้อ <laughs> อยู่เมืองนอกก็ต้องเนี่ยเองเนี่ยเอง บ่เนี่ยเองก็บ่มีบ่ได้บ่ได้กินไปซื้อเขาก็ กลัวบ่ถูกหลักอนามัย ตัวเจ้าของทำมันจะดีกว่ามันจะ ถูกหลักอนามัยกว่าเด้อจ้าเนี่ยก็ปั้นเป็นก้อนๆเนาะ ปั้นเป็นก้อนๆก้อนๆแบบนี้เนี่ย เนี่ยทุกคน ทำกินเองได้ ทำขายก็รวยถ้าขยันคนเฮาขยันนี่บ่มีอดตายอยู่ไหนก็ถึงบ่อดตายเนาะ อันนี้ยายเพ็ญกะ ปลดเกษียณละอยู่บ้านมีหยังก็ทำไปนะ ทำไป จะได้บ่ต้องซื้อเขากินลดค่าใช้จ่ายลงมาหน่อยหนึ่ง ใจก็พี่น้องพี่น้องทุกคน อันก้อนหนึ่งก็บ่สิเท่ากันลงนะประมาณประมาณเอาที่ว่าเฮา อ่าเฮากำลังดีเนาะมาเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามัดเธอดูแหนมตุ้มค่ะ แหนมตุ้มยายเพ็ญอันนี้อันนี้จิ้นส้มแต้ๆเลยนะจิ้นส้มอุตรดิตถ์เลยนะนี่นะ คือจิ้นส้มแบบอุตรดิตถ์เลย นี่นะ เนี่ยแต่ก่อนก็ทำบ่เป็นดอกมาอยู่นี่ก็ หมออยู่อันครูอยู่สอนปันเลอร์หัดเอา แค่ดู แค่ดูเฉยๆบ่ต้อง ไปเรียนแบบกับเขาหลายเฮาก็มา ใจพลิกแพลงของเฮาเองเป็น เป็นลักษณะของเฮาเองเนาะ เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวแหนมตุ้มเนาะอย่าเซตแล้วนี่เดี๋ยวอีกปั้นหนึ่งนะอีกปั้นหนึ่งค่ะ นี่นะ เนี่ย ประมาณนี้เนี่ยมันจะอยู่ตัวนะเนี่ยมันอยู่ตัวเลยค่ะอยู่ตัวเลยอย่างอีเลยมันก็จะเป็นก้อนๆ สองวันก็ได้กินละ กับแก้มอย่างดี พี่น้อง หมู่เฮาเจ้าเหนือ เอาเอาเอาถุงมือข้างนี้ออกก่อนเด้อ โอเค นี่ นี่เจ้าโลกเออดูสินี่ได้ละนะเป็นก้อนเนาะนะตอนนี้เฮาก็จะห่อเนาะ ถุงพลาสติกนี่นะอย่างดีของแซนด์วิชอีนะ เฮ้ยเออนั่นน่ะมันดีอยู่ ของแซนด์วิชเนี่ยใส่เข้าไป หนึ่งห่อ เนี่ย เนี่ยเขาก็จะใส่ไปนี่เนี่ยเป็นก้อนเนาะรีด รีดที่เขาลงไปโพดพดหนุ่มพูเลยเนี่ย เนี่ย รีดลงไป ไอ้ตุ้มบ่งามตุ้มงามอยู่ตุ้มงามอยู่เนี่ย เนี่ยบ่ให้มันมีลมเด้อเอาลมออกหมดเลยนะบ่ให้มีลม แล้วก็ หมุน อย่างนี้เนี่ย หนังยางมา หนังยางมามัด มัดแบบแน่นๆเลยนะจ๊ะ แบบแน่นๆเลยนี่ บ่ให้ลมมันเข้า อย่า แล้วก็ม้วนมันลงมา ม้วนเขาลงมากะ นั่นได้แล้วเนี่ยแหนมตุ้มนี่ อันเนาะเออ เนาะ เออเดี๋ยวหาที่วางก่อน อืม วางไว้เออ ใส่เข้าไปแหนมตุ้ม นี่ หูดนี่ทำให้ดูสัสะหูดหูดลงไปนี่นี่หูดให้มันลมหาย ลมบ่ให้ลมเข้าเลยเด้อถ้าลมเข้าแล้วมันก็อย่าบอกคอย ดีมันจะเหม็น มันจะเหม็นโต หนังยางมา วิธีมัดนะคะ นี่วิธีมัด หมุนจิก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 เนี่ย นอนปัจจุบันนี่มันทำค่อยเป็นหรอก เพราะมันเฮียนหนังสืออย่างเดียวมีเวลาทำของบ้านนอกบ้านนาเนี่ย แหนมตุ้มนะคะ นี่ได้แล้วสองอันแหนมตุ้มอะดูจัดๆเดี๋ยว วันอีกสองวันได้กินเด้ออันนี้ จีนส้มหมู จีนส้มอุตรดิตถ์ เด้อจ้า โอเค เดี๋ยว งวดหน้ามาเจอกันใหม่กะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายเพ็ญด้วย เดี๋ยวยายเพ็ญมีอะไรมาชวนเข้าครัว หรือว่าทำอะไร เดี๋ยวยายเพ็ญชวนทำนะคะ ทำอะไรดีเย็บผ้าตัดผ้าหลังบ้านกวาดบ้านถูบ้าน เข้าครัว เข้าสวน ตกปลาเข้าป่าล่าสัตว์อู้ยายเพ็ญทำทุกอย่าง ยายเพ็ญทำได้หมดทุกอย่าง อย่าให้เวลามันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์เด้อพี่น้อง มีอะไรก็ทำกัน enjoy life ใครชอบอะไรก็ทำ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำนะคะนะคะ นี่จ้า โอเค นะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอาไปตากก่อนได้สามลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวมัดต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย see you later เจอกันใหม่นะคะทุกคน